พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี เวลานี้ เรามาประชุมกัน เพื่อทำความสงบกายสงบใจ เพราะฉะนั้น ก็ให้ตั้งสติสัมปชัญญะ ให้แน่วแน่ อย่าให้ใจมันส่งสายไปทางอื่น ปกติของใจนี่ มันชอบคิดไปตามเรื่องราวต่างๆ มัน จับเรื่องใดได้มันก็คิดไปตามเรื่องนั้น บางที ความคิดนั่นจะเป็นบุญก็ไม่ใช่ จะเป็นบาปก็ไม่เชิง เป็นธรรมดาธรรมดาไปเฉยๆ ความคิด เช่นนั้น ถึงจะไม่เป็นบาปเป็นบุญ มันก็เป็น สิ่งที่ทำใจให้ ฟุ้งซ่าน ไม่สงบลงได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปสำคัญว่า มันไม่เป็นบุญเป็นบาปอะไรหรอกว่างั้น คิดไปมันคงไม่มีโทษอะไร ไม่ควรจะไปคิดอย่างนั้น ต้องคิดว่า เมื่อไม่สำรวมใจ ให้นิ่ง จิตก็นิ่งไม่ได้ จุดมุ่งหมายของการภาวนา มันอยู่ที่เราพยายามให้จิตมันหยุดคิด นี่เป็นเบื้องต้น ให้จิตมันหยุดคิด โดยประการทั้งปวง ให้มันยังเหลือแต่ ความรู้กับสติ ประคอง จิตนั้นอยู่ ในปัจจุบันนี้ หายใจเข้า ก็รู้ว่าจิตตั้งอยู่ หายใจออกไปก็รู้ว่าจิตตั้งอยู่ ไม่คิดไม่ส่ายไปทางไหน นี่ ก็กำหนดรู้อยู่อย่างนี้ จิตนี้มันจึงจะ คลายอารมณ์ต่างๆออก ได้ มันจึงจะรวมลงเป็นหนึ่ง <coughs> ถ้าไม่ละความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆเสียก่อนอย่างนี้เราจะไป พิจารณาอะไรมันก็ไม่แจ่มแจ้ง เพราะว่ามันมีอารมณ์อยู่ในใจ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าสมถะ สมถะแปลว่า อุบายทำใจให้สงบ วิปัสสนาแปลว่าอุบายทำใจให้รู้แจ้ง ในสังขารนามรูปตามเป็นจริง ตลอดถึงอริยสัจธรรมทั้งสี่ จะรู้แจ้งได้ก็เพราะอาศัย ทำใจให้สงบเป็นเบื้องต้นนี่เอง ดังนั้น เมื่อเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว ก็เตือนใจของตนให้หยุดคิด ก็ใจมีดวงเดียวเท่านั้นแหละถ้าหากว่า รู้ตัวแล้ว แล้วก็ตัวเองก็หยุดคิดมันก็หยุดลงได้ แต่ข้อสำคัญมันไม่รู้ตัวนี่เนี่ย มัน คิดเลื่อยเปื่อยไป มันกำหนดตัวเองไม่ได้ สำคัญอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นต้องกำหนดตัวเองให้ได้ กำหนดรู้นะ กำหนดรู้ความรู้อันนี้นะ นั่นแหละเมื่อผู้ใดมากำหนดรู้ความรู้อันนี้ได้แล้วก็ จิตมันก็หยุดคิดเท่านั้นเอง มันจะไม่คิดส่งสายไปทางอื่น ดังนั้นนะ สติก็แปลว่าความระลึกได้ ก็ระลึกเข้ามาหาความรู้นี่แหละ ไม่ใช่ระลึกไปอย่างอื่น ไม่พูดถึงการภาวนา มันต้องเอาความรู้เป็นหลัก จะไปเอาอย่างอื่นเป็นหลักไม่ได้ เอาความรู้เป็นหลัก ทิ้งความรู้เสียแล้วก็ จิตไม่อยู่แล้ว มีแต่คิดเลื่อนลอยเรื่อยๆไป เป็นอย่างนั้น ถ้าเรากำหนดความรู้นี่เพ่งความรู้นี่อยู่ จะ สุขจะทุกข์จะร้อนจะหนาวอย่างไรก็ช่าง ไม่หวั่นไหว สะกดจิตนี้ ไว้ ไม่ให้มันหวั่นไหวไปตามร้อนตามหนาวตามเจ็บตามปวด ต่างๆหมดนี้ ไม่ให้มันหวั่นไหวไปตามความคิด ต่างๆ เมื่อเราอดกั้นลงไปแล้วมันหยุดคิดได้ ถ้าผู้ใดไม่อดกั้นลงนี่ มันก็ต้องคิดไปเรื่อยเปื่อยไปตามวิถีทางของมัน มันเคยคิดไปถึงเรื่องใดมันก็จะ คิดพุ่งไปหาเรื่องนั้น ดังนั้นนะจึงได้ออกกำลังใจนั่นแหละ คำว่าอดกั้นเนี่ยก็คือออกกำลังใจแล้ว อดไม่คิดไม่นึกไปในอารมณ์ต่างๆนั่นนะ เมื่ออดเข้าจิตนี่มันดิ้นนะ ดิ้นก็ช่างมันไม่ถอย เมื่อไม่ถอยสู้เข้าไปสู้กันมา หน่อยหนึ่ง มันก็หยุดติลงได้เลย สู้ความอดทนไม่ได้มันก็ ยุติลง ท่านอุปมาไว้เหมือนอย่าง จับสัตว์หกจำพวกมัดเชือก ใส่ขามันซะ แล้วก็ เอาเงื่อนเชือกเงื่อนหนึ่งนั้นมารวมกันเข้า ผูกติดกับหลักไว้ หลักนั้นแข็งแรง สัตว์หกชนิดนั้นมันก็อยากหนีอยากเป็นอิสระมันก็ดิ้น ต่างตัวต่างก็ดิ้นไปสุดขีด ตัวมีปีกก็จะบินขึ้นฟ้าบินไม่ได้ ตกลงมา ตัววิ่งตามดินก็จะวิ่งไปตามดินก็ขาเชือกอยู่ที่ขาไปไม่ได้ ดิ้นไปดิ้นมาเมื่อมัน หลักกันก็ไม่ถอน เดี๋ยวอ่อนกำลังลง เหนื่อยแล้วมันก็ มา จุกเจ้า อยู่ที่หลักนั่นเองเนี่ย มารวมกันอยู่ที่หลักนั้นไปไหนไม่รอด อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย เมื่อ สำรวมจิตนี่ด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็มีขันติความอดกลั้น ในใจด้วย ไม่มันคิดมันฟุ้งซ่านไปอย่างนี้ ถ้าความอดกลั้นทนทานอันนี้มัน เข้มแข็งอยู่ไม่ท้อไม่ถอยแล้ว จิตนี่มันจะพยายามคิดไปส่ายไปยังไงมันก็ไปไม่รอด เพราะว่า ความอดทนมันเข้มแข็งกว่า เหมือนอย่างหลักที่ปักลงในดิน เชือกกาเหนียวหลักก็แข็งแรง สัตว์ทั้งหกตัวนั้นมันจะขยื่อไปยังไงมันก็ไม่ถอนนะ อันนี้ก็เทียบได้กับ อารมณ์หกนั่นแหละคำว่าสัตว์หกชนิดนั่นนะ จิตที่มันจะคิดวิ่งไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามเครื่องสัมผัส ตามธรรมารมณ์ต่างๆหมดนั้น มันไปไม่ได้มันคิดไปไม่ได้เพราะมันมีสติกับขันติ ต้านทานไว้ มันจึงคิดไปไม่ได้ คิดไปมันรู้ตัวแล้วมันก็ ยุติลง พอเผลอๆขยับคิดไปมันก็รู้ตัว มันก็อดกลั้นเข้าไป ฝึกเข้าไปอย่างนี้เข้าก็ ไม่นานนะ ความคิดมันก็ยุติลงได้ เพราะว่า ต้านทานต่ออำนาจแห่งความอดทนไม่ไหว มันก็อ่อนกำลังลง ใจก็เลยสงบลงอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นอย่างนี้แหละ อันวิธีฝึกฝนจิตนี้ ไม่ใช่ว่า เราจะทำอ่อนแอแล้วมันจะสงบลงได้ จริงอยู่บางคนก็ฝึกตัวเองง่าย ไม่ได้ออกแรงเท่าไรมันก็สงบลงได้ แต่บางคนมันต้องได้ออกแรงเต็มที่ กว่ามันจะสงบลงได้นะมันนิสัยไม่เหมือนกันนะ เราจะไปถือเอานิสัยผู้อื่นนะมาเป็นนิสัยของตนเอง โดยฝ่ายเดียวแล้วมันไม่ได้ ต้องสังเกตดูนิสัย ใจคอของตัวเอง ให้รู้เรื่องเจ้าของเอง เมื่อรู้ว่า ตัวเองนี่มันหยาบ จำเป็นต้องได้ใช้กำลังแข็งแรง สู้ทนอดกลั้นมันถึงจะสงบลงได้อย่างนี้ ก็ต้องใช้ สติสัมปชัญญะต้องใช้ความอดความทน ความภาคเพียรพยายามเข้าไปไม่ท้อไม่ถอย เพ่งลมหายใจเข้าออกลงในปัจจุบันนี้ ไม่ท้อไม่ถอยแล้วก็ มันไม่เหลือวิสัยหรอก ใจที่เคยฟุ้งซ่านมาแต่ก่อนก็ค่อยสงบลงสงบลงไปได้ ว่าแต่อย่าไปทิ้งความรู้ กำหนดรู้อยู่ที่รู้อยู่อย่างนั้นนะ หน่อยมันก็เอาชนะความคิดนึกความจำหมายต่างๆได้ เมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับไปแล้วจิตก็รวมลงเป็นหนึ่งได้สบายแบบนี้นะ มันลำบากแต่ตอนต้น อันตอนปลายนั้นสบายแบบนี้เบาใจเบากาย เมื่อจิตมันคลายอารมณ์ต่างๆออกไปแล้ว ถ้าจิตมันยังไม่คลายอารมณ์ต่างๆออกไป มันจะไม่เบากายเบาใจเลย มันเคยมีความรู้สึกอยู่อย่างไร ก็จะรู้สึกอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ให้สังเกตดูทุกคน ถ้าหากว่าจิตมัน รู้ตัวได้ว่า มันคลายอารมณ์ออกไปแล้วอย่างนี้ก็ มีสติประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อมง่ายๆอย่าให้มันถอนง่ายๆมีสัมปชัญญะกำหนดรู้ความรู้อันนั้นอยู่ รู้ไม่ยึดรู้ไม่ถืออะไร นั่น ต้องให้กำหนดรู้อย่างนั้น รู้ว่าจิตดวงนี้นะมันไม่ยึดมันไม่ถืออะไร อย่างนี้มันสงบอยู่เฉยๆประกอบด้วยสติสัมปชัญญะอยู่ปัจจุบันนี้อย่างนี้ ก็กำหนดรู้ตัวเองอย่างนี้แหละ ให้ได้ รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ควรจะยึดจะถือ เพราะล้วนตั้งแต่ของไม่เที่ยงอวัยวะน้อยใหญ่ของร่างกายทั้งหลาย ที่ดวงจิตอาศัยอยู่เนี่ย มันมีแต่ของไม่เที่ยงเรามาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงนั่นนี่นะ ต้องเข้าใจ ดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ปลงให้วางลง ในเมื่อตนได้ลุ่มหลงยึดถือมาแต่ชาติก่อนแล้ว มาชาตินี้ก็ยังจะมาหวงมายึดมาถืออีกอยู่ เช่นนี้มันก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ไปไม่ได้เลย พ้นจากความทุกข์ความโศกเศร้าพิไรลำพันธ์ต่างๆไปไม่ได้ ต้องสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้แบบนี้นะ หัดสอนใจตัวเองด้วยปัญญา เข้าไป เมื่อใจมันปลอดจากอารมณ์ต่างๆได้แล้วมันก็สอนตัวเองได้แบบนี้คนเราอะ สอนให้มันยึดมันถือ อะไรต่ออะไร มันก็จะไม่ยึดไม่ถือ ปัญญานี่มันสำคัญมาก ปัญญาต้องสอนจิตให้ได้ มันถึงจะวิมุตติคือหลุดพ้นจาก อาสวะกิเลส ได้โดยสมุจเฉทประหาร คือว่าละได้โดยเด็ดขาด นั่นแหละ ถ้าหากว่ากิเลสอันใดตนละได้ โดยเด็ดขาดแล้วมันก็รู้ตัว รู้ว่าตนละได้โดยเด็ดขาด ส่วนใดที่ตนยังละไม่ได้ก็รู้ ว่าตนยังละไม่ได้ ก็จะได้เพียรพยายามละกิเลส นั่นนั่นเรื่อยไปไม่มีถอยหลัง พระอริยบุคคลทั้งหลายนั่น ท่านรู้จริงรู้แจ้งในหนทางอันถูกต้อง ไม่สงสัยลังเลแล้ว เหตุนั้นท่านจึงได้เดินหน้าเรื่อย เท่าที่เดินมาแล้วก็ถูกต้องแล้วมีความสุขสบายมา แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็พยายามเดินเรื่อยไป อันเรื่องความอดความทนความเพียรนั้นขาดไม่ได้ ต้องประดับใจอยู่อย่างนั้นเลย ต้องเป็นพื้นฐานของใจ รองรับใจไปเรื่อยๆอย่างนั้น อย่างนี้แหละ จึงได้ชื่อว่าผู้รู้จัก แนวทางอันถูกต้อง ถ้ารู้โดยถูกต้องอย่างนี้ทำใจให้สงบมันก็ทำได้ง่าย ไม่วุ่นวายเดือดร้อนไม่สงสัยลังเล ดังนั้นก็ให้พึ่งพากันกระทำลงไป อย่าไปท้อไปถอย ท้อถอยไม่ได้ มารคือกิเลสนี่มัน แหมมันเหนียวแน่นจริงๆ แต่มันก็ไม่เหลือวิสัย ที่ คนธรรมดาสามัญนี่แหละ จะต้องละได้ เพราะว่าผู้ที่ยังละกิเลสไม่ได้นั่น มันก็เป็นปุถุชนธรรมดาสามัญนี่แหละ แต่ว่าเพื่อนยึดถือเอา ความรู้ เอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลาย มาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต ซึ่งแตกต่างจาก คนทั่วๆไป ซึ่งไม่ได้ยึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนิน อันนั้นท่านเรียกว่าเป็นปุถุชนเต็มตัวเลย ไม่ได้ผู้ใดมายึดเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนินของชีวิต ท่านให้นามว่ากัลยาณชน แปลว่าบุคคลผู้มีศีลธรรมอันดีงาม หมายความว่า กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี เดินไปตามทาง แห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ไม่เดินไปทางอื่น ทางกายเช่นนี้ ก็ เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต น้อยใหญ่ทั้งหลาย แล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูล บุคคลผู้อื่นและสัตว์อื่น ในเวลาเห็นสัตว์มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยากลำบาก ถ้าเราสามารถจะช่วยได้ก็ช่วยไป ถ้าเหลือวิสัยช่วยไม่ได้แล้วก็วางอุเบกขาลง โดยนึกถึงว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน อย่างนี้นะ ในเมื่อกรรมที่บุคคลใดกระทำมาแล้ว มันตามมาให้ผล ไม่มีใครจะช่วยได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ต้องนึกอย่างนี้แล้วก็วางอุเบกขาลงได้ จะเป็น ญาติโกโหติกา วงศาคณาญาติอะไรก็ตามแหละ ในเมื่อมันเหลือวิสัยอย่างนั้นแล้วเราก็วางอุเบกขาลง ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจ กับคนนั้นนั้น อันนี้ท่านเรียกว่า เป็นผู้ มีกายอัน สะอาด ปราศจากบาปกรรมอันชั่วร้าย พอเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้ว ทำการงานอะไรแล้วมันเป็นดีทั้งนั้นแหละ กับเว้นจากการหยิบการฉวย เอาของบุคคลอื่นที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตให้ แม้แต่น้อยเดียวก็ไม่เอา ถ้าหากว่าไม่ได้ถามเขาก่อนเขาไม่อนุญาตก่อน บางคนมีนิสัย มือไว ใจไว พอเห็นของใครวางอยู่ที่ไหน เมื่ออยากได้เต็มแก่แล้วบัดนี้ก็ มองหน้ามองหลัง ไม่เห็นเจ้าของแล้วก็หยิบฉวยเอาไป อย่างนั้นนะ ถือกันว่าไม่ได้ลักเอาเฉยๆเนี่ยอย่างนั้นก็มีนะบางคนนะ เอาโดยฐานคุ้นเคยกัน ถ้าว่าคุ้นเคยกันจริงๆเมื่อถือเอาไปแล้วก็ต้องแจ้งให้เขาทราบในภายหลัง ถ้าไม่บอกให้เขาทราบในภายหลัง ก็ถือว่าลักแหละ ศีลข้อนั้นก็ขาด เป็นอย่างนั้น ต้องบอกให้เขาทราบในภายหลัง ว่าถ้านึกในใจไว้ว่าถ้าเขา เรียกร้องเอาเงินเอาทองก็จะให้ ถ้าเขามีจิตเมตตาเขาให้กระเป๋าก็สาธุ แต่ถ้าพิจารณาดูว่าของนี้เขาหวงแหนมากอย่างนี้อย่าไปเอา แม้จะคุ้นเคยกันยังไงก็ตาม ไม่ต้องไปถือเอาเขาจะเสียใจ นี่การ ถือเอาสิ่งของเนี่ย ให้พึงเข้าใจอย่างนี้ แม้ เมียของคนอื่น ผัวของคนอื่นก็เหมือนกัน มันก็เว้นได้เมื่อสำรวมกายได้แล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น มันก็ไม่ล่วงเกินแหละ เพราะว่าไปล่วงเกินของรักของชอบใจของผู้อื่นนั้น เขาก็ไม่พอใจ จะให้ล่วงเกินเขาไม่ได้อนุญาตเลย ก็เท่ากับว่าไปลักเอาของเขานั่นแหละ มันถึงได้มีโทษนั่นแหละ ลองสังเกตดู นี่แหละ เว้นความประพฤติชั่วทางกายนะ มันมีเหตุผลอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เว้นนั่นแหละ แล้วก็การดื่มสุรา ยาเมาเครื่องดอง ของเสพติดให้โทษต่างๆ หมู่นั้นก็เรียกว่าเราก็ทำ ทางกายนั่นแหละ ถ้าใจ เห็นโทษของเสพติดให้โทษเหล่านั้นแล้วเบื่อมัน บังคับไม่ให้มันไปฉวยไปจับเอามาดื่มมากินอย่างนี้ มันก็ทำไม่ได้ดอกกายอันนี้นะถ้าใจมัน เห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นแล้ว เบื่อหน่ายมันแล้ว มันจะไม่ไปแตะต้องเลย ดังนั้นรวมความลงแล้วว่าการทำความชั่ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ ใจดวงเดียวนี้แท้ๆ เมื่อตนฝึกใจตัวเองได้ ห้ามใจตัวเองได้แล้วก็ มันไม่ได้ทำชั่วห้าอย่างนั้นเลย หรือถ้าเป็นนักบวชก็ จะไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆ เป็นอย่างนั้น เพราะว่าฝึกใจได้ดีแล้วนี่ ฝึกให้มันสงบให้มันตั้งมั่นลงไปอย่างว่านั่นแหละ ไม่ท้อไม่ถอยล่ะ คล้ายๆกับว่าฝึกบังคับใจตัวเองก็ว่าได้นะเว้ย การภาวนาเบื้องต้นนี่นะ ตามธรรมดาคนเรานี่ไม่ได้บังคับใจตัวเองนะ มันอยากคิดอย่างไรก็ปล่อยมันคิดไปตามต้องการเลย มันก็มีแต่คิดกับคิดแลแบบนี้นะ เพราะว่าปล่อยตามเรื่องนี่ไม่ห้ามมันเลย เหมือนอย่างโซเฟอร์ขับรถอย่างนี้นะ ถึงที่หยุดก็ไม่หยุดแหละ มันก็ประสบอุบัติเหตุแหละ เป็นงั้น ก็วิ่งไปสุดทางแล้วไม่หยุดเลยมันก็ไปชนอันอื่น เข้าไปแล้วแบบนี้นะวัตถุใดขวางหน้าอยู่แล้วมันก็ชนดะไปเลย อันนี้เหมือนกันแหละ เรื่องที่ ไม่ควรคิดมันก็เอามาคิดอย่างนี้นะ ก็หมายถึงเรื่องที่เป็นอกุศลเรื่องที่เป็นกิเลส บาปธรรมต่างๆนั่นแหละ ที่ไม่ควรคิดถึงคำนึงหา มันก็คิดอย่างนี้นะ มันก็ไปเจอบาปอกุศลเข้าไป นี่เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นอะไรอะไรมันก็รวมลงมาที่จิตดวงเดียวนี่แหละบุญก็ดีบาปก็ดี อย่าไปสงสัย ถ้าผู้ใดฝึกใจนี้ได้แล้ว บาปมันก็เกิดไม่ได้ เพราะว่า เมื่อตนเองเห็นโทษของบาปตามที่พระพุทธเจ้าทรง แนะนำสั่งสอนทรงบัญญัติห้ามไว้นั้น ตนเอามาเพ่งพินิจพิจารณาดูก็เห็นตาม ที่พระองค์เจ้าทรงแสดงไว้จริงๆว่าการทำเช่นนั้นเป็นบาปจริงนะ การพูดเช่นนั้นน่ะเป็นบาปจริงอย่างนี้นะ มาวินิจฉัยเห็นตาม ที่พระองค์ทรงบัญญัติห้ามนั้นแล้ว แต่ว่าตัณหามันยังจูงใจจะให้อยาก ทำความชั่วเหล่านั้นอยู่เนี่ย เราไม่ยอมแบบนี้นะเห็นโทษของมันแล้ว สกัดกั้นมันไว้เรื่อยไป ห้ามตัวเองให้ได้อย่างนี้ เมื่อมันห้ามตัวเองได้อดกั้นได้แล้ว กิเลสเหล่านั้นมันก็อ่อนกำลังลงเลย เพราะว่าจิตไม่ไปตามมันนี่ มันบังคับให้อยากทำอย่างโน้นอย่างนี้ก็ไม่เอาไม่อยาก เราไม่เอามันเป็นบาปมันเป็นโทษ เตือนตนเข้าไปอย่างนี้นะ บ่อยๆเข้า มันก็ไม่ทำบาปแล้วบัดนี้นะ เพราะว่าเมื่อใจห้ามใจตัวเองได้แล้วมันก็ห้ามกายห้ามวาจาได้หมด ถ้าห้ามใจไม่ได้แล้วก็ห้ามกายห้ามวาจาก็ไม่ได้แล้ว นี่ไปทำบาปแน่นอนคนเรานะ ดังนั้นน่ะควรพากัน พิจารณาดูว่า ตนนี่นะเป็นที่รักของตนอย่างยิ่งหรือไม่ ถ้าตอบตนว่าแน่นอน นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความรักอื่นยิ่งไปกว่ารักตนไม่มี พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้ว แล้วเรามาพิจารณาดูตัวเองนี้ทุกคนก็ยอมรับพุทธภาษิตข้อนี้เลย เมื่อตนความรักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มีอย่างนี้แล้ว ก็เมื่อสิ่งใดที่มันจะนำทุกข์นำโทษมาให้แก่ตน ตนก็บังคับตนไว้ไม่ทำไม่พูด อย่างนี้แหละมันก็ถึงจะมีความสุขได้ จึงชื่อว่าเป็นผู้รักตน นำตนไปสู่ความสุขความสงบให้ได้ จึงสมกับพระพุทธภาษิตข้อนี้ว่า ความรักอื่นยิ่งไปกว่ารักตนไม่มีนั่น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ได้ชื่อว่าไม่สมไม่ ดำเนินไปไม่ถูกต้องตาม พระพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นี้ มันก็ต้องได้ประสบความทุกข์แลเป็นผลนะ เพราะว่าตนบังคับตัวเองไม่ได้ ไม่ให้ ฆ่าสัตว์มันก็ไปฆ่า ไม่ให้ลักทรัพย์มันก็ไปลักอย่างนี้นะ ไม่ให้ประพฤติผิดในกามมันก็ไป ประพฤติ ไม่ให้กล่าวเท็จมันก็ไปกล่าว ไม่ให้ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมาทุกชนิดมันก็ไปดื่มอย่างนี้ มันก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้สะสมบาปใส่ตนเอง ก็จะได้ประสบแต่ความทุกข์นั่นแหละเป็นผลทั้ง ในปัจจุบันและเบื้องหน้า ถ้าตนเว้นได้มันก็ตรงกันข้าม ดังแสดงมา